รอมฎอนจะเปลี่ยนให้คนทุกคน ที่สับสนชีวิตไม่มีเป้าหมาย ยับยั้งความคิดไม่ดี และมีหนทางที่เดินไป เวลาแห่งกำลังใจให้ก้าวอีกครั้ง เปลี่ยนคนสังคมที่มันเสียหาย ชำระล้างให้ใจเรามีศรัทธา ผู้คนสะอาดโลกใบนี้สะอาดสว่างตา เอกภาพแห่งศรัทธาทั่วพื้นดิน
ให้รอมาดอนกำกับตัวเรา ขัดเกลาสีเทาให้ขาวสะอาดตาบทในรอมาดอนคือความตักวา ทุกคนสวมบทเดียวกัน
ให้ละครเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคน รอมฎอนเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสังคม
ลุงลุง ลุงลุงครับ
มีอะไร
ตะกี้ลุงให้เงินกับเด็กด้านบนมาครับ
อ่าแล้วทำไมล่ะมีอะไรเหรอ
โห นี่ลุงไม่รู้เหรอ ว่าไอ้ผอมแห้งนั้นน่ะมันปลอมตัวมา เห็นหน้าโทรมๆอย่างนั้นนะโอ้โห มันเป็นคนมีตังค์
นี่ นี่นายกำลังกล่าวหาเขาอยู่นะ นายน่ะบ้าหรือเปล่า ฉันเห็นเขามาเป็นเดือนแล้วนะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเขาจะไปร่ำไปรวยมาจากไหนมันเป็นไปไม่ได้
นี่ไงลุงนี่อายุเยอะแล้วนะ แต่ไร้เดียงสาเหมือนเดิม เดี๋ยวเนี่ยพวกสิบแปดมงกุฎอ่ะมันพัฒนาไปไกลแล้วยิ่งกว่าสี่จี
นั่นไง
อีกรู้จักว่าเราอ่ะ
เราเหรอ
อ่ะเราสิ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมันหากินกับความสงสารของคนแล้วมันยิ่งมาเจอกับคนแก่ๆเดินมาแบบแบบเนี้ยสเปคแบบนี้เลยเนี่ยโอ้โห มันแทบจะกราบเลยแหละ เฮ้ยคนสมัยนี้ เพื่อแลกกับเงินไม่กี่บาทแท้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแต่ว่าเราอะ มาจากไหนเป็นใคร ทำไมฉันไม่เคยเห็นแกมาละหมาดที่มัสยิดนี้เลย
เอิมผมก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกแหละแล้วผมก็เป็นผู้หวังดีให้กับลุงนี่แหละ คือพ่อผมอะโดนไอ้เจ้าพวกเนี้ยหลอกมาแล้ว ผมก็เลยอยากจะมาช่วยพวกที่ตามไม่ทันอย่างลุงนี่แหละ
จริงเหรอ
อืม
นี่นายมั่วอีกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
นี่นายกำลังกล่าวหาเขาเป็นครั้งที่สองนะ
อือหือปี๊ดเลยปี๊ดขึ้นมาหนึ่งขั้นเลย นี่ลุงกำลังกล่าวหาว่าพลเมืองดีอย่างผมเนี่ยนะ กล่าวหาคนอย่างมันเนี่ยนะหืมปี๊ดปี๊ดปี๊ดครั้งที่สอง นี่ลุงผมรู้ขนาดว่ามันน่ะเป็นมุสลิมขนาดกล่าวสลามอ่ะมันยังกล่าวไม่ได้เลยและเนี่ยมันเพิ่งย้ายมาจากสุเหร่าแถวบ้านผม เพราะคนแถวนั้นน่ะจับผิดมันได้หมดแล้ว เอาอย่างนี้นะลุง พรุ่งนี้ ลุงลองให้สลามกับมันดูสิว่ามันจะสลามได้ไหม แต่เท่าที่ดู สงสัยลุงอยากจะโง่ก็ตามใจ
หรือว่า มันจะเป็นอย่างที่ไอ้หนุ่มนั่นมันบอกจริงๆ
Shout, shout, shout.
อ้าวอัสสลามุอะลัยกุมพ่อหนุ่ม
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
อ้าวนี่นาย สงสัยฉันคงคิดมากไปนะ ช่างเหอะ เอา วันนี้เธอฉันให้เธอละห้าร้อย แล้วฉันต้องขอมาอัพเธอจริงๆนะ ที่กล่าวหาเธอผิดๆไปอ่ะ
กล่าวหาอะไรอะครับ
เออเออช่างเหอะช่างเหอะ
ว่าไงลุง เป็นอย่างที่ผมพูดไหม
นี่นาย ฉันว่านายนะ มั่วแล้ว เขาอะนะ รับสลามก็ได้ แล้วก็มารยาทก็ออกดี ฉันว่านายนะไปทำมาหากินอย่างอื่นจะดีกว่าไหม ดีกว่ามานั่งคอยจับผิดชาวบ้านแค่แบบเนี้ยไม่ได้เรื่องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง เท่าที่ผมจำได้นะ ผมบอกเขาอ่ะเขาเป็นมุสลิม ไล่เรื่องสลามเนี่ยเขาอาจจะจำใครมาก็ได้ เอางี้นะลุง วันนี้กลางวันนี้เลย ถ้าลุงมีเวลาลุงคอยดูว่าไอเนี่ยมันไม่ได้ละหมาดแน่นอน แล้วลุงลองคิดดูนะ ว่ามุสลิมที่ไม่ได้ละหมาดเนี่ย ลุงยังจะสนับสนุนมันอีกไหม
แต่ว่า
นี่ลุง มันจะเอาเงินของลุงอ่ะไปทำอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้ แต่ถ้ามันเป็นมุสลิมดีจริงๆอ่ะนะพันสองพันผมก็ให้มันไปแล้ว
นี่นี่คราวนี้นี่แกไม่มั่วแน่นะ
จริงยิ่งกว่าจริงสิลุง
แล้วที่แกทำอย่างเงี้ยนะ แกต้องการอะไรหรือว่าแกเป็น
ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น ผมช่วยลุงเนี่ยถ้าผมต้องการอะไรอ่ะผมขอลุงไปตั้งนานแล้วแล้วนี่ผมขออะไรจากลุงไปหรือยัง ก็ยังไม่ได้ขอก็บอกแล้วว่าผมอ่ะเป็นพลเมืองดีนะครับ ลุงกลับไปคิด คิด กึด ไต่ตอง
ให้รอมาดอนกำกับตัวเรา ขัดเกลาสีเทาให้ขาวสะอาดตาบทในรอมาดอนคือความตักวา ทุกคนสวมบทเดียวกัน
ให้ละครเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคน รอมฎอนเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสังคม ชีวิตผู้ศรัทธาจะไขว่คว้าสวมบทด้วยจำนนเฝ้ารอเมตตาจากพระองค์ทรงให้อภัย
ฉันต้องขอมาอัพเธออีกครั้งนะ ที่ฉันมองเธอผิดไป ฉันน่ะไม่น่าเชื่อคนอื่นเลย
อะไรนะครับ ผมไม่เข้าใจอะ
เธอไม่ต้องคิดมากนะ เอางี้ เธอ เอาเงินเนี่ยไป คนดีอย่างเธอนะ สมควรจะได้แต่สิ่งที่ดีๆ
ลุงจะให้ผมจริงๆเหรอครับ มันไม่มากไปเหรอครับ
ไม่หรอก ถ้าเทียบกับสิ่งที่ฉันได้ทำผิดกับเธอไว้นะ จากน้ำลายของใครบางคนเนี่ย ฉันว่าไอ้เงินแค่นี้นะมันยังน้อยเกินไปซะด้วยซ้ำที่จะชดเชยความผิดที่ผ่านมาของฉันได้นะ
งั้น ผมคืนลุงครับ
ทำไมล่ะอะไรเหรอ
ไอ้ฤทธิ์ นี่แกกำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย
เขาว่าพอเหอะเลิกหลอกลุงเขาได้แล้ว
อ๋อนี่อย่าบอกนะ ว่าแกจะเป็นพระเอกละครน้ำเน่าอ่ะพอเจอคนดีๆหน่อยก็คิดได้ เอาล่ะเลิกบ้าแล้วส่งส่วนแบ่งของข้ามา
ข้าคืนลุงเขาไปหมดละ
นี่แกทำอะไรของแก
พอเหอะ ไอ้แผนหลอกนั่นนี่ที่แกคอยทับถมและเรียกความสงสารเพื่อให้ลุงเขาบริจาคเงินให้เนี่ย
มันก็เป็นแผนของแกไม่ใช่เหรอแล้วแกจะบ่นไปทำไม
ใช่มันแผนของข้า มันมาจากสมองเร็วๆที่ข้าคิดและข้าก็จะล้มมันด้วยสมองที่ข้าคิดได้ในตอนนี้เอ็งได้ยินชัดใช่ไหม
ปี๊ดเลยปี๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันเนี่ยมองเธอไม่ผิดเลยนะ ตอนที่ฉันให้สลามเธอ ฉันเห็นแววตาของคนที่มุ่งมั่นในความดี เธอไม่ใช่ขอทานทั่วไป เพียงแต่รอเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และแผนที่พวกเธอทำกันมานะ ฉันก็พอจะเดาได้ เพียงแต่ หวังว่าเธอจะคิดได้สักวันหนึ่ง
ถ้าลุงรู้แล้วลุงจะให้เงิน
ฉันก็แค่อยากจะรู้ไง ว่าฉันน่ะ ต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ถึงจะซื้อความเลวออกตัวของพวกเธอได้
แต่ลุงครับจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผมคิดได้เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะคำพูดของลุงคนเดียวหรอก ตอนนั้น ที่กำลังจะละหมาด ผมลังเลว่าจะละหมาดดีไหมเพราะถ้าละหมาด ก็จะเข้าแผนเรียกร้องความน่าสงสาร แต่ถ้าหากไม่ละหมาดก็จะโดนอัลลอฮ์สาปแช่ง ช่วงที่ผมลังเลอัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือ ส่งสัญญาณให้ผมเห็น พี่คนนั้น ไม่ใช่คนปกติ ไม่ได้มีร่างกายครบสามสิบสอง แต่เขาเลือกที่จะทำให้อิสลามสะอาด ในขณะที่ผมมีสองมือกับเลือกที่จะทำให้อิสลามสกปรก ลุงครับ หลังจากนี้ผมขอแค่โอกาสที่จะทำมาหากิน ผมว่า ผมอยากเสียแรงไปกับการทำมาหากินแบบสุจริต ดีกว่าการโกงแล้วก็ต้องหนีคุกหนีตาราง แล้วก็เหนื่อยที่สุดที่จะต้องหนีความจริงที่อัลลอฮ์ทรงรู้ว่าหัวใจเราคิดอะไร อิซากัลลอฮ์ลุงมากนะครับ
มารอเลย รอเลยไปซะไม่เป็นเลยเนี่ย อ่ะ จะลองดีสักเอ้ยจะลองเป็นคนดีสักตั้งแล้วกัน ว่าแต่ ลุงไม่โกรธผมเนาะ
จริงๆนะฉันก็แจ้งความไปแล้วนะ แต่ พอฉันเห็นเพื่อนเธอละหมาดน่ะ ฉันก็เลยถอนแจ้งความไปแล้วแหละ
จริงเหรอ
แต่ตอนเนี้ยฉันว่าจะเปลี่ยนใจดีไหม
เออเออ
ฉันว่าจะแจ้งจับใครบางคนสักคนน่าจะดีกว่า
เออเออไม่ดีจ้ะเออยอมแล้วจ้ะ เราทำมาหากินสุจริตจ้ะ
เอางั้นนะ
อ่า
อ่าดีดี
อ่าเดี๋ยวออกนี่ไปขายส้มเลยเนี่ยอ่าส้มมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ให้ละครเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคน รอมฎอนเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสังคม ชีวิตผู้ศรัทธา จะไขว่คว้าสวมบทด้วยจำนน